สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแอดอาจจะไม่ได้มาอ่านคอมเมนต์อะไรให้เยอะแยะนะครับ วันนี้แอดจะเปลี่ยนมาให้เพื่อนๆได้เสพเกี่ยวกับข่าวของสาวๆทั้ง 4 คนกันไปเลยว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นกันบ้างในช่วงวัน 2-3 วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มกับเจนนี่กันก่อนนะครับ เป็นความประทับใจในงาน fansign ที่เจนนี่เนี่ยเกือบน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็รู้ว่างาน fansign ที่ผ่านมาก็คือประมาณวันที่ 25 เนี่ยคือสาวๆทุกคนเนี่ยก็ได้มาพบปะแฟนๆหลังจากที่ห่างหายกันไปตั้ง 2 ปีนะที่แบบไม่มี fansign มานานแล้วใช่ไหมล่ะรอบนี้ก็เลยมีแฟนๆคนหนึ่งเนี่ยที่แบบอาจจะเป็น main ของน้องเจนนี่นะครับเขาก็ได้มีการพูดคุยกับน้องเจนนี่นะเขาก็แบบว่าไปขอลายเซ็นไปคุยกับเจนนี่สักพักหนึ่งนะน้องเขาก็ไปพูดให้เจนนี่ฟังแบบประมาณว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เจนนี่ทำนะครับแฟนๆของเจนนี่เนี่ยก็จะอยู่เคียงข้างเจนนี่และให้กำลังใจเจนนี่เสมอและแฟนคลับก็เสริมต่ออีกว่าฉันบอกให้เธอมองไปข้างหน้าและทำสิ่งต่างๆในแบบของเจนนี่ของเธอเสมอแล้วก็กล่าวเสริมต่ออีกว่าฉันบอกเจนนี่ว่าเจนนี่เนี่ยเจ๋งที่สุดแล้วและเจนนี่ก็เลยตอบกลับมาประมาณว่าแบบว่าทำหน้าหัวเราะกลบเกลื่อนว่าไม่อยากจะร้องไห้และเจนนี่ก็พูดออกมาว่าอย่าทำให้ฉันร้องไห้นะอะไรแบบนี้ซึ่งพอแอดฟังถึงตรงนี้เนี่ยเจนนี่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ลุคภายนอกอาจจะดู fierce fierce เป็นคนมั่นๆนะจริงๆแล้วเจนนี่เนี่ยเป็นคนอ่อนไหวนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะเป็นคนเป็นสาวหวานอะดูจากการแต่งตัวถ้าเกิดเจนนี่ไม่ได้มาออกคอนเสิร์ตหรือไม่ได้มาเป็นศิลปินอะดูการแต่งตัวปกติของเจนนี่แล้วเนี่ยดูจะไปทางความหวานความเป็นผู้หญิงผู้หญิงมากๆเลยนะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวอะไรประมาณนี้แต่ก็มีความเข้มแข็งนั่นแหละแต่ว่ามีมุมที่แบบอ่อนโยนอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นคนที่มีความ abstract ในตัวเองพอสมควรแล้วแบบหลายๆครั้งเจนนี่ก็บางทีคอยช่วยเหลือลิซ่า support ลิซ่าก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งในวงที่แบบเป็นห่วงลิซ่าอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างแสดงตัวชัดเจนพอสมควรถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเนาะแล้วก็ทีนี้มาต่อกันต่อนะครับแฟนคลับเขาก็เลยพูดกันต่อว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ยฉันก็รู้สึกท่วมท้นจนไม่สามารถพูดอะไรต่อได้และเอาแต่พูดกับเจนนี่ว่าสู้ๆนะเจนนี่อะไรประมาณนี้ในส่วนของงาน fansign ของเราที่จบลงไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าประทับใจมากๆ ตอนจบฉันกลั้นน้ำตาไว้มากจนไม่สามารถพูดทุกอย่างที่ต้องการได้ แต่มันเป็นงาน fansign ที่ไม่เสียใจเลยนะครับ และทีนี้นะครับหลังจากงานจบแล้วเจนนี่ก็ไปมีการโพสต์บน Instagram หรือ Story ซึ่งอาจจะมีการหายไปแล้วในตอนนี้นะ แต่แอดจะเอามาฝากกันอีกครั้งนะครับเจนนี่เขาก็โพสต์ว่าฉันมีความสุขมากจริงๆที่ได้พบกับ Blink ในวันนี้ ฉันจะรวบรวมกำลังและทำงานให้หนักขึ้นในอนาคต ขอบคุณทุกคนนะ อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นหัวใจ แล้วก็เป็นอีกมุมมองนึงที่มันแบบน่ารักมากๆระหว่างแฟนคลับกับตัว Blackpink ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยตั้งแต่วันที่เดบิวต์นะครับเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข่าวต่อมาของสาวๆอีก3คนเป็นข่าวเสริมเล็กน้อยแล้วกันนะครับอย่างพี่ JISOO เนี่ยวันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการไปงาน Dior ใช่ไหม2023แอดก็เอาภาพน่ารักน่ารักสวยๆของมาฝากกันนะครับเนี่ยพี่ซูเนี่ยเขาแต่งตัวยังไงนะก็แบบมีความหน้าเด็กอ่ะหน้าเด็กเอาไว้มากๆนะแล้วก็หุ่นดีน่ารักผิวพรรณก็ผ่องใสนะครับหน้านี่อวบอิ่มมากๆเลยนะแอดมองว่าออร่าในการโซโล่เนี่ยใกล้จะมาถึงกันแล้วนะครับแอดก็รอดูนะครับในส่วนโซโล่ของพี่ JISOO เนี่ยว่าจะมาเป็นแนวไหนนะครับถือว่าน่าลุ้นมากๆกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็มาต่อกับสาวน้อยอีกคนนะครับเป็นสาวน้อยผมทองคนเดียวในกลุ่มตอนนี้นะครับก็คือของน้อง ROSE นะครับเขาก็ไปงานของ Yves Saint Laurent นะครับซึ่งแอดถ้าอ่านชื่อแบรนด์ผิดยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆดูวิดีโออยู่ในตอนนี้แอดมองว่าเป็นวิดีโอที่แบบ ได้เห็นหุ่นโครงสร้างของ ROSE มากๆ เป็นคนที่สูงยาวเข่าดีนะ แล้วก็ขาเรียวมากๆ เห็นไหมและสวมชุดกระโปรงสีดำเข้ารูปแบบเพรียวบาง ตัวเล็กเซ็กซี่ แล้วแบบถ่ายรูปเอวเป็นเอว อกเป็นอก อะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่า ROSE เป็นอีกคนหนึ่งที่แอดมองว่าเฮ้ยแบบถ้าเกิดสมมติไม่ได้เป็นศิลปินอย่างเงี้ยก็เป็นนางแบบที่ดูสวยงามมากๆนะครับ เพราะว่ามีหุ่นที่เพรียวบางแล้วก็สูงสง่ามากๆจริงๆอีกคนหนึ่งเนาะอ่ะมาปิดท้ายที่น้องเล็กของกลุ่มกันบ้างนะครับ ก็เป็นของน้องลิซ่านั่นเองนะครับเขาก็มาลงในส่วนของ IG ครอบครัวตัว L ซึ่งเป็นการเผชิญหน้าของน้องเลิฟนะครับกับน้องลูอีสนั่นเองครับ แต่ก็มีน้องลูก้าเนี่ยมาแจมแจมนิดๆนะมาเสริมๆเดินผ่านหน้ากล้องอะไรประมาณนี้เหมือนว่าแม่ลิซ่ามโนบาลของเรานะครับเป็นการจับน้องเลิฟเนี่ยมาเจอกับน้องลูอีสนะซึ่งแอดมองว่าดูเหมือนว่าเขาน่าจะอยู่ด้วยกันได้เพราะเขาก็เคยมีโมเมนต์ที่แบบ ตอนเด็กๆก็อยู่ด้วยกันจนโตขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้น้องเลิฟนี่ก็ตัวสูงขึ้นไปแบบ <laughs> กี่เท่าแล้วนะ สูงกว่าน้องลูอิสหลายเท่าเลยนะ ก็ถือว่าเป็นภาพอะไรที่มันน่ารักน่ารักแบบว่าชื่นตาชื่นใจในวันนี้นะครับของสาวๆเหมือนเป็นวันที่แบบว่าอ่ะแยกย้ายกันไปคนละที่คนละทางนะเพราะว่าตอนแรกๆก็มารวมวงกันออกอัลบั้มร่วมกันนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการไปทำหน้าที่เป็นแม่ค้ากันต่อกันแล้วนะครับ เออเนาะส่วนน้องลิซ่าเราก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านกับน้องครอบครัวตัว L นะครับก็สำหรับวันนี้แอดก็มาสั้นๆประมาณนี้นะครับหวังว่าข่าวที่ชื่นตาชื่นใจในวันนี้จะทำให้เพื่อนๆอมยิ้มได้ไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าเกิดก่อนจากกันไปชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง @OPOL Channel กันไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ